ว่าไงครับ แฟนๆ ไอ้หนุ่มแมนยูทุกท่าน และแล้วก็เป็นอีกครั้งนะครับ ที่เราต้องมานั่งคุยกันด้วยความรู้สึกผิดหวังสุดๆ หลังเกมพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปพ่ายแพ้เบรนท์ฟอร์ด 1-3 แบบแทบไม่มีลุ้นเลย มันไม่ใช่แค่การแพ้ แต่มันคือฟอร์มที่เล่นต่ำกว่ามาตรฐาน และมันทำให้เกิดคำถามใหญ่เกิดขึ้นมากมาย วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึก 3 เหตุผลหลักของความพ่ายแพ้ พร้อมวิเคราะห์อนาคตของอโมริมไปด้วยกันนะครับ เหตุผลแรกที่เห็นได้ชัดคือความผิดพลาดทางเทคนิคครับ อโมริมเลือกส่งคอบบี้ไมนูลงแทนกาเซมิโร่ และมันกลายเป็นจุดอ่อนทันที เพราะแดนกลางของเราไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของเบรนท์ฟอร์ดได้ เราเสียการควบคุมไปทั้งเกม ส่งผลให้แนวรับต้องทำงานหนัก และสุดท้ายก็พังจนเสียถึง 3 ประตูครับ แต่จุดเปลี่ยนที่ปฏิเสธไม่ได้เลย คือการพลาดจุดโทษของกัปตันทีมอย่างบรูโน่ ฟาร์นันเดส ตอนที่ทีมยังมีโอกาสกลับมาได้ เขากลับยิงพลาดอย่างน่าเสียดาย และยังทำให้โมเมนตัมและกำลังใจของทีมพังทลายทันที แน่นอนครับ ไม่ใช่ความผิดพลาดของบรูโน่เพียงคนเดียว แต่ในฐานะของกัปตันทีมมันคือสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบ และความเจ็บปวดจริงๆครับ เหตุผลที่ 2 มาจากบทสัมภาษณ์ของรูเบน อมรินทร์หลังเกม เขาพูดตรงไปตรงมาว่า ผมรู้สึกถึงความกดดัน และเราไม่สามารถเล่นเกมของเราได้เลย เขายังเสริมว่าเราซ้อมรับมือกับลูกกลางอากาศของเบรนท์ฟอร์ดมาตลอดสัปดาห์ แต่สุดท้ายก็ยังเสียประตูตรงนั้นอยู่ดี คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวในการถ่ายทอดเทคนิคจากสนามซ้อมไปสู่เกมจริง แม้อโมริมยืนยันว่าเขายังไม่กังวลเรื่องเก้าอี้กุนซือ และจะยอมรับผิดชอบทุกอย่าง แต่ในโลกฟุตบอล สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผลลัพธ์ในสนาม และเหตุผลสุดท้ายคือเรื่องของอนาคตของอโมริม สื่อเทียร์หนึ่งรายงานว่าบอร์ดบริหารยังสนับสนุนเขาและยังไม่มีแผนปลดในตอนนี้ แต่กระแสข่าวเรื่องกุนซือใหม่มาแรงมาก โดยเฉพาะชื่ออย่างชาบี้ เอร์นานเดซ ที่มีรายงานว่าเขาสนใจที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมาก นี่คือสถานการณ์ที่เรียกว่าวิกฤตศรัทธาครับ บอร์ดบริหารยังสนับสนุนเขา แต่ถ้าผลงานยังแย่ต่อไป เสียงแฟนบอลจะกดดันมากขึ้นเรื่อยๆ และช่วงพักทีมชาติที่จะถึงนี้ จะเป็นจังหวะสำคัญที่บอร์ดบริหารต้องตัดสินใจอนาคตของทีมจริงๆ สรุปแล้วเกมนี้มันสะท้อนถึงเทคนิคที่ผิดพลาด ฟอร์มของนักเตะที่ไม่น่าพอใจ และคำถามใหญ่เรื่องอนาคตของอโมริมครับ แฟนผีทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนกุนซือแล้วหรือยัง หรือควรให้โอกาสอโมริมต่อไป คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ และอย่าลืมกดติดตามไอ้หนุ่มแมนยูด้วย เราจะอัปเดตความเคลื่อนไหวแบบเจาะลึกให้ตลอดแน่นอนครับ ขอบคุณครับ